สวัสดีค่ะทุกคน เข้าสู่ EP ที่ 4 นะคะ หลังจากที่สร้างห้องของลูกๆเสร็จแล้วก็มี quest มา ก็คือตุ๊กตาลาบูบู สามีของฉันขณะนี้เราต้องการลาบูบูสำหรับลูกของเรา แต่ฉันไม่สามารถหาได้จากทุกที่ช่วยหาได้ไหม นี่ ไปหาลาบูบูนะ ที่ร้าน เซเว่นอะไรพวกนี้ มาเหตุไปรอบๆ city map แล้วหาร้านที่ขายลาบูบู จากนั้นให้ภรรยาของคุณ คุณต้องทำภารกิจให้สำเร็จภายในวันนี้ ก่อนเที่ยงคืน คุณยังสามารถซื้อรายการนี้ได้ที่มัสเตอร์นัว เพื่อรับคูปองหากคุณหมดหวัง ไป มัสเตอร์นัวดีกว่า ลูกเราก็โตเลยนะ แต่ว่า เราจะพาไปดูข้างบน ห้องสวยมากเลย ไปหา ตุ๊กตาลูบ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 ูนะ โอเค เรามาดูที่เซเว่นอีเลฟเว่น มาดูก่อน มันใช้เหรียญนะ เซเว่นนะ แต่ว่า อ้าว ตั้งแต่7 โมง เซเว่น รถจักรยานอยู่ที่พื้นที่เมืองที่2 อยู่ที่เมือง2 ไปซื้อได้นะ มี ทั้งเหรียญแล้วก็คูปอง เราต้อง มาหมาด้วยนะ เพื่อ ให้น้องหมามันหาของให้เรานะ เนี่ย มัน ไม่รู้มันอยู่ในเมืองไหน โอเค เก็บ ในแผ่นซีดี เซเว่น ใกล้ ตั้งแต่7 โมงถึง3 ทุ่ม จะเปิดบริการนะ ติ๊งตอง มาเข้าไปเลยเซเว่น เซเว่นก็มาแล้วมีลูกค้าเยอะมาก นายนพดีมาซื้ออะไรอ่ะมาซื้อผักครับ อุ้ยลาบูบู340 เหรียญ นี่เรา ลาบูบู แล้วกันนะ ลาบูบูหนึ่งตัว ตุ๊กตาตัวเล็กหูแหลมฟันแหลมคมและมีขนแม้ว่าลาบูบูจะเป็นสัตว์ประหลาดแต่ลาบูบูก็ว่ากันว่ามีนิสัยดีและมักจะกระตุ้นให้เกิดสถานการณ์ที่ตลกขบขัน โอเคซื้อเลย ถ้าเป็นร้านมิสเตอร์นัวใช้คูปอง ถ้าเราซื้อในเซเว่นแล้ว แล้วก็ไปที่ร้านมิสเตอร์นัวเพื่อซื้ออีก มันจะไม่มีแล้ว โอเค ไปดูว่า มิสเตอร์นัวขายอะไรบ้าง มิสเตอร์นัวขาย EP ที่4แล้วนะ ที่ทำ quest หา เลี้ยงลูกอ่ะ โอเคเรามาลง โอเคมิสเตอร์นัวใส่แว่นนะ อุ้ยไม่มีแล้วไม่ พอมันใช้คูปอง เรามี zero โทษที โอ้เรามี948นะเพิ่งเติม ตังค์เมื่อเช้า12 บาท 12 บาทก็คือ 1,000 คูปองมันก็ใช้ไปแล้ว ในการสร้างบ้าน ไปที่ร้านค้าลับนะ คูปองนี้ ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งก๋วยเตี๋ยวไก่หมดอายุใน1 วัน หมดพรุ่งนี้นะ มันมี2ถ้วยที่เราซื้อมา อยู่ในบ้าน เอาลาบูบูไปให้ ภรรยาก่อน ทำ quest โอเค แล้วก็ไอ้ตู้ตรงนี้มันหายนะ เพราะว่าเรา ทำการย้ายนะ มันหายไปเองเลย พอเราสร้าง ตรงนี้นะ เราสร้างชั้น2โอเค ครบแล้วจ้าเอาไปเลย ขอบคุณมากสามีของฉัน นี่คือสิ่งที่อิสตรีต้องการในตอนนี้ ภารกิจเสร็จสิ้น มาดูห้องน้องมาดูห้องน้องดีกว่านะ ลูกของเราอยู่นี่ ว้าวสวย ห้องชมพูเลยนี่นั่งอยู่นี่ มันเป็นของเล่นสามมุมนะเราเล่นทำสวน ก็ให้โตกว่านี้ก่อน ก็ตรงนี้ตกปลา เป็นอันนี้สมบัตินี่เป็นล่าสมบัติ ก็ฟัง นี่เป็น ที่จอดรถนะ นี่ คุณสามารถสร้างห้องนี้ได้เมื่อคุณมีภรรยาและรถ เอา โอ้ย อันนี้ให้ทำให้ ผ้ากันน้ำในลวด มันให้ไปหมด เดี๋ยวค่อยทำนะเพราะ เป็นบ้าน หลังเล็ก มันจะเลี้ยงน้องแมวด้วยนี่ ก็น้องหมา อยู่ด้านล่าง แล้วก็น้องหมาเนี่ย จะทำแค่ EP ที่4นะ โอ้ยนี่ได้ซื้อเลย2อย่างซื้อ ก็นี่ผลิตเองนะ ทำจากดินเหนียว ส่วนตรงนี้ เพิ่มไม้อีก2ไม้อัดอ๋อ ไม้อัด เสร็จแล้ว แล้วก็ไป ตามหา ตอนนี้7 โมง น้องหมาอยู่ตรงไหน ไปตามหานู่นนะ นี่มีปั๊มน้ำมันด้วยนะเตอ คุณต้องการเติมน้ำมันหรือไม่กลับมาที่นี่ เมื่อคนมีรถอยู่แล้วเรามีจักรยานนะ แล้วก็ อยู่ใบ หาไม่เจอ นี่มีน้องแมว เราไม่ชอบสีนี้แมว สีเทา แล้วก็ เอา อันดับที่4เมือง4เดี๋ยวเราจะไปทำงาน ใกล้ๆมืดหน่อยนะ เดี๋ยวจะพาไปที่ ร้านลับนะ และเป็นร้านค้าลับ สองคนนี้ก็คุยกันนะ โอ้ย ไม่เจอ อยู่ไหน ไม่เจอมี นี่ ทำงานก่อน ทำงาน มี ผู้จัดการ ทำแค่ EP 4นะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ค่อย เล่นแบบนี้กัน มีแต่คนต่างชาตินะ มีคนต่างชาติที่เล่น อ้าว 6 โมง ทำงานต่อเลย เฮ้ย เจอพอดีเลยเมล็ดปลูกผัก นี่ เนี่ย ได้หวี พวกคุณเอาไป รีไซเคิลได้นี่ ง่วงนอน ทำงาน นี่ ก็วัวหน้าโซน นี่ซื้อคูปองได้เนี่ย เราซื้อ ตั้งแต่ตอนเช้านะ คูปอง 1,012 บาทเอา ถ้าซื้อ 25 บาทก็ 2,000 2,500 ถ้า 38 คูปอง 5,000 นี่ คูปอง 5,000 สำหรับเรามันเยอะแล้วนะ ว่า เราซื้อแค่1,000 เดียว เราซื้อแค่คูปองอันเดียว คูปอง1,000 เดียวนะ 12 บาท โอเค รออีกนิด รออีก2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย ทำอะไรดี ทำอะไรดี ไปหา เมืองหกดีกว่า เมืองหก เมืองหก ห้องลูกสวยกว่าห้องเราอีกอะ สวยมากเลย เป็นเวลา4 ทุ่ม นี่ห้องลับอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มมันก็ยังเข้าไม่ได้นะ ต้องรอเวลา ทำอะไร หาของแถวนี้ก่อนนะ คุยขยะก่อน แพนด้าวีอีกแล้ว ก็ตรงนี้เป็นทะเลสาบ นี่ ใคร Happy Birthday อีก Happy Birthday ซาร่า ลาล่า เปลี่ยนชื่อละครหมดเลย ซาร่า ลาล่า ลาล่า สาวนี่ ทุกคนเชื่อไหม เวลาจะเข้านอนนะ เปิดออน เฟซได้เลย แล้วก็สามารถนี่ โทรได้เนาะ โทรได้ โทรได้ โทรหา ฉันไม่สามารถติดต่ออเล็ก ได้ในขณะนี้ บางทีฉันควรจะโทรอีกครั้งในภายหลัง โอเค โทรหา มิสเตอร์นัวดีกว่า ฉันไม่สามารถติดต่อนางนัวได้ในขณะนี้ บางทีฉันควรจะโทรอีกครั้ง โทรหาใครไม่ได้นอกจากนี่ ก็คือคนนี้เลย คนนี้เลยโทรได้ ทั้งๆที่ อยู่ในบ้านนะ อ๋อ เฮ้ย ภรรยาของฉันกำลังหลับอยู่ ฉันไม่ควรรบกวนเธอ โอเค หลับเลย คือ เป็นเวลาเที่ยงคืนนะ ลูกๆก็หลับแล้ว เรา มาดูนี่ ลูกของเรานะชื่ออิสตี เป็นผู้หญิงลูกสาวของบีและอิสมา ความคืบหน้าของการเติบโต 64% จะมีวงกลมสีแดงอยู่ ก็มีผมมีอะไรมาเรียบร้อย มีทรงผมแล้ว แล้วก็เดินได้เลยนะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าโตไวขนาดนี้ แล้วก็มาที่ร้าน นี่ ใกล้ยังไม่ถึงเหรอ คงอีกนานไหมเนี่ย <coughs> นี่ 12 เที่ยงคืนแล้วมันเป็นเวลามันสุกร์ โอเค มาเข้าเลย มาซื้อของ นี่ไง ร้านลับคาถาทำเงินไม่เอา โอเค มีเกียร์ เฮ้ย มีปลาผี ไม้ไผ่ แล้วก็ อันนี้แพงสุดนะ อันนี้แพง